ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆอีกวันหนึ่ง วันนี้ผมก็จับผีเสื้อสีสวยแต่บินต่ำมากเลย อ่ะ ได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวไม่ใช่ตัวหนึ่งอีกสองตัว แต่ว่าผมให้ดูตัวหนึ่งเพราะว่าตัวนี้สวยมากอ่ะให้ทายกันก่อนว่าเป็นผีเสื้อสายพันธุ์อะไร ให้เวลาสิบวิ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวผีเสื้อจักรพรรดิอีกแล้วนี่ ผีเสื้อจักรพรรดิอ่า สีสวยมาก แต่บินต่ำต่ำเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ผีเสื้อจักรพรรดิสีส้มนะครับเนี่ย สวยมาก อ่า บอกแล้วว่าเป็นคลิปสั้นๆอีกวันหนึ่ง คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย